มารุช็อปบริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆ มากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะเลมอนช็อปรับกด game pass map ชินโด กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็อยู่กับพี่ใหม่จากช่อง HolidayFuny นะคะ คลิปนี้เราก็จะพามาดูจุดเกิดของบอส 2 ตัวที่เข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้นะคะ นั่นก็คือบอสเซียนงูแล้วก็บอสเซียนทากนั่นเองนะคะ บอสอย่างแรกที่เราจะพามาหานะคะ นั่นก็คือบอสเซียนงูนะคะ ก็จะเป็นโหมดนี้นะคะ สีม่วงๆนี้นะคะ จุดเกิดนะคะก็จะอยู่ในเมืองใหม่นะคะ นั่นก็คือเมืองริวจิเคปนะคะ มันน่าจะเกิดที่เดียวนะคะ เพราะว่าพี่เกิดกี่รอบกี่รอบมันก็เกิดตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดตรงนี้ก็คือด้านหลังนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นกำแพงใช่ไหมคะสูงๆนั่นนะคะ เราก็ไปเลย เจอกำแพงก็วิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ชึบ ชึบ พอเราวิ่งมาสักพักนะคะ เราจะเจอนะคะนี่นะคะ เห็นไหมว่าข้างล่างมันจะเป็นเหมือนแท่นศิลาอะไรสักอย่างก็กระโดดลงไปนะคะ นี่ แต่เราไม่ต้องไปตรงนู้นนะคะ เราเลี้ยวซ้ายค่ะ พอเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะเจอ ช่องทางที่จะไป ลานกว้างๆนี่ ด้านซ้ายมือเราก็จะเจอคาบูดากอนนะคะ จะเป็นบอสของเซียนงู รีเวิร์กนั่นเองนะคะ แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหฬารนะคะ ถ้าเราเรียกเซียนงูมาแล้วเซียนงูจะเกิดแถวๆนี้นะคะ และบอสตัวที่เราจะพาไปหาต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Snail Spirit Awaken นั่นเองนะคะ หรือว่าบอสเซียนทากนะคะ เราก็จะไปที่เมืองนี้นะคะ เมืองใหม่เหมือนกันนะคะ ชื่อไคฟอเรสนะคะ ไปเลย นี่ก็เป็นเมืองของเซียนทากนั่นเองนะคะ นี่เป็นเมืองเขียวๆนะคะ มีแท่งหินเพียบเลยนะคะ ก็จุดเกิดของเมืองนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นกันนะคะ เมืองนี้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ ก็ เหมือนเห็นลางๆตรงนู้นนะคะ มีแท่นศิลาอยู่ คัมภีร์บอสจะอยู่ตรงแท่นศิลาเลยนะคะ หรือว่าถ้าน้องๆมีอะไรที่บินได้ก็บินไปเลยนะคะ ถ้าไม่มีบินก็วิ่งแบบพี่นะคะ ลองมองไปรอบๆก่อนเราจะเห็นแท่นศิลานะคะ นี่เมื่อกี้เกิดมาแล้วมองเห็นอยู่ด้านหน้าเลย ก็แค่วิ่งไปที่แท่นศิลานะคะ ก็จะเจอ คัมภีร์บอสนั่นเอง และนี่ก็คือบอสของเซียนทากนั่นเองนะคะอยู่ตรงนี้เองนะคะ ถ้าเราเรียกมานะคะ เจ้าบอสนะคะ ก็จะไปเกิดอยู่ตรงลำธารน้ำตรงนี้นี่เองนะคะ ก็หมดเซียนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซียนกบ เซียนงู หรือเซียนทากนะคะ น้องๆจะต้องมีคัมภีร์ก่อนนะคะ น้องๆที่ยังไม่มีนะคะ เวลากดมันจะบอกเมืองและเวลาเกิดอยู่ เราก็ไปหาตามเวลาและเมืองนั้นๆจนกว่าจะเจอนะคะ แล้วถึงจะมาหาร่าง รีเวิร์กนะคะ หรือว่าร่างโหมดใหม่นะคะ ในเมืองใหม่นะคะ มันก็อัปเดตมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ พี่ก็ยังไม่เห็นมีใครที่จะได้ร่าง รีเวิร์กเลย พี่ไม่แน่ใจว่ายัง bug อยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเซียนทากที่พี่ทำคลิปไปนะคะ มีเลือดอยู่แค่ 800,000 เองนะคะ ส่วนเซียนงูพี่ไม่เห็นเลือดค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า แล้วก็ที่มันอยู่บนน้ำแบบนี้ทุกคน มันสามารถนั่งชาร์จพลังได้เห็นไหมนี่ทุกคนนี่เป็นเกาะเล็กๆกลางน้ำนั่งชาร์จพลังเท่ด้วย